ตายมึงดูตี
ร้อยเดียว
รุดรุดร้อยเดียว
ตายรถ
ตายให้มันตายตี
เออ เราขึ้นได้มาดิ บ่
รุดร้อยเดียวว่าอะไรกันมันตายซะตี
ที่ไรนะสองเอ้ย
อืม
ขายเบอร์เราขายเบิดแล้ว
หมื่นเอ็ด ขอรุดร้อยหนึ่ง
บ่บ่บ่ รุดร้อยเดียวรุดร้อยเดียว บ่รุดหัวหน้า โอ้จะได้ที่ไรแล้วสอง บ่มันขี่ได้เด้มันขาด
เรายังตีมักของข่อย
มักคือมักมัน มักกระซื้อเนาะมักกระซื้อของมันซอดอกเงินร้อยเดียว
ร้อยร้อยเดียวร้อยเดียวพอแล้วสองพอเฮ็ดใบมาเฮ็ดใบมา
เฮ็ดใบเฮ็ดใบ
ใบมาเฮ็ดใบ
เอาบ่
โอ้ร้อยเดียว
เออไปไปตายตายมันด้วยตี
ร้อยเดียว
เออไปดึงไปดึงไป
เหนียวไหล รุดร้อยเดียวมาตาย
เออไม่ตายหรอก
ตายรถเจ้านั่นร้อยเดียวนั่น
เออ รุดร้อยเดียวห่วย ร้อยเดียวลุงแม่
เท่าไหร่แล้ว
เก้าร้อยเก้าร้อย
เจ้าบ่แม่นพยาสารเจ้าจะเหนียว เก้าร้อยเก้าร้อยบ่
เออมันตายมันด้วยตีดำร้อยนี่
ขาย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 
น่าเพิ่นให้ละเพิ่นให้ละ เออเพิ่นว่าสิตายสิจัดงานซอยว่าซั่นนี่ ไปไปไปพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันศุกร์เด้อพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านนาเหมืองหน่อยพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศตลาดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้ควายแต่ละมื้อนี้ควายงัวบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้อง งัวบ่ค่อยหลายมีแต่คนหลายกากสากพี่น้องบ่มีแต่พ่อค้า ช่วงนี้เพิ่นว่ามัน งัวมันขายยาก งัวขายยาก นี่พี่น้องงัวก็บ่เป็นตะเลี้ยง เป็นแต่งัว บ่ค่อยอันนั้นปานใดพี่น้องบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าก็มีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยงามบ่คือตลาดใหญ่เขาเจ้าพี่น้อง ตลาดนาเหมืองหน่อยมันบ่ใหญ่ พามาเบิ่ง บรรยากาศในตลาดมาสอบถามราคาพร้อมพี่น้อง มีแต่ข้อมีแต่งัวเนื้อทองหลายพี่น้อง งัวเลี้ยงบ่ค่อยมี
เพลักเพลัก
อันนี้ก็พ่อพันธุ์
สุยปิดเนาะ
เห็นอยู่ <laughs> มันสูนขาอยู่ไหม อันนี้ก็แม่ลูกพี่น้อง อันนี้ก็แม่ลูก แต่ว่าบ่เห็นท่านเห็นเจ้าของเพิ่น งัวบ่หลายพี่น้อง งัวบ่ค่อยหลาย มาพี่น้องว่าเบิ่งแม่
ขายแจกแม่นออกไปเลยเอาไปเกียนมาแต่ในบ้าน
แดงๆ
นี่ยังก่อน มันแดงไง
ใช้เลยลูกมัน
เออเกียนอีกไม่อีกพวกนึง
มีมีลูกบ่นี่
อันนี้โมหูจักหูจักแต่ว่ามันเคยได้แล้ว
โอ้มันเคยได้ลูกอยู่
เออนมแห้งลัง
โอ้นมมัน มันได้ลูกจักตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้นมมันงามเลยเนาะ นมเต้านมดีหัวนมก็งามพี่น้อง แต่ว่า เครื่องมันหน่อยเนาะเครื่องดำ
เจ้าพ่อเห็นแล้วว่าเขาซื้อมาซื้อขาด
ห้องไผ่ล่ะนี่ ห้องไผ่ล่ะ
ของอันผมนี่แหละครับ
โอ้ของหอยพิน ประกันมะประกันมันบ่นี่
อันนั้นซื้อตายหนาเด้
โอ้ซื้อตายนาเนาะเอาไปตายนาตายดำนา
เออ เออ เบิ่งเอา
ให้เบิ่งอารมณ์เนาะ
เออบ่รับประกันนี้
บ่รับประกันทั้งสิ้น
พอเออเพราะว่าเฮาก็ซื้อมาจังซั่นเด้
ไปตายนาโลด
เออไปตายหนาทุกคน
อืมไปตายนาคู่คน
ดวงดีก็ได้ของถือดวงบ่ดีก็
โอ้แล้ว
บ่กล้าซื้อ
ขึ้นอยู่กับดวง
เออ
ราคาอะไรเลยราคาเพิ่น
ราคาเปิดไปสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าเนาะ
เออ
ไล่เนื้อถึงนี่เนาะถึงบ่เนื้อถึงเนาะ
ถึง ขาดอยู่หน่อยนึง
ขาดเนื้อหน่อยนึง
ขาดอยู่
นี่พี่น้อง แต่ว่าทำโชคดีมันมีลูกเนาะ
ว่าคือว่าขอได้พุ่น
ถือว่าซ้ำปานขอได้เด้
บ่ได้ขายจำนี้ยังสิรุดอยู่นี่สี่สิบห้า
เนาะ โอ้สี่สิบห้านี่
ซื้อได้นั่นเนื้อสิบ่ขาดบัดซื้อ
เออ
อืม
ได้นั่น
ราคาสี่สิบห้านี่มันเป็นราคาขาย
บ่ไอ้ว่า
ราคาให้ต่ออีก
เออต่อแล้วเนื้อสิบ่ขาด
โอ้พี่น้อง
ขายนมเขาเจ้าเบิ่งเนี่ย
แต่ว่า นมงามยังว่านมเต้านมดีหัวนมก็ดี
นมงามนมเต้านม
พุ่นน่ะ แต่ว่าแต่ว่าบ่ประกันบ่ประกันจักอย่าง
ว่าได้ลูกตัวหนึ่งเขาเออเขาแยกลูกแล้วอันนี้ยังสิมีบ่มีทั้งในกับบ่รู้
ประกันแต่ท้องแต่เรื่องลูกบ่ประกัน
เออเรื่องลูกบ่จัก
อืมบ่ประกันนั้นทั้งสิ้นเพิ่นว่าราคาสี่สิบห้า
บ่แต่ว่าแข้งขาประกัน
ประกันทก
เออประกันทุกประกันนี้
โอ้ทกบ่ทก
ตำนี้ข้างนอกกันรับประกันแต่ว่าข้างในบ่รับ
แต่ทางในบ่ได้บ่ได้ตรวจบ่มีเครื่องตรวจ
เออ เออเพราะว่ารับประกันแต่ข้างนอก
อืมคันผู้ใด ซื้อไปโชคดีก็ซ้ำขอได้เนาะ
ตรวจก็หาหมื่นเทิน
เนาะ
ตรวจกันโอเคแล้ว
โอ้ อันนี้มันเป็นเสี่ยงดวงรู้เนาะ
เสี่ยงดวงว่าบ่ได้ซื้อไปอันนี้แหละขายกัน
ราคาสี่สิบห้า ว่าราคา
เงินขาย
ซื้อซื้อแบบบ่ประกัน
เงินขายอันห้อยอันนั่นบ้านอันนี้
บ่แม่นว่า
สิขายให้หกหมื่นบ่ซื้อจะตรวจตรวจกูบ่ขายด้วยราคาเก่าว่าซั่น
เออ เออไปตรวจไม่รู้ว่าจะได้หกหมื่น
เออตรวจ เออ
ก็บ่ขายแล้วเนาะ
สิขายเท่าไหร่ขายแปดหมื่นว่าซั่น
คุณอ่ะ
เอาก็สิตรวจว่าซั่น
อืม
เอาหมอมาแต่ว่าบ่หมอเฮาว่าเฮากินจ่ายมันโทรมา
เออไปเอาหมอมาหมอกลาง
เออเอิ้นหมอต่อยมา
โอ้หมอกับหมอก็ต้องเอาหมอหมอกลางพร้อมเนาะ
หมอเขาล่ะ
เออหมอของเขามาโลด
เขาเขาบ้านนี่เขาว่าตัวเรามีได้ซื้อแปดหมื่นแล้วเขาสิขายห้กหมื่นบ่
โอ บ่บ่ซื้อโอ้ตาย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 
บ่เอาเลย
โอ้เราสิล้มทับตายอีนี่ก็ได้
ได้ซื้อแปดหมื่นเลย
ไปซื้อแปดหมื่นแล้วมันตัวมันตรวจเห็นแล้วเนาะ
เออตรวจเห็นก็ ค่าความเว้าก็ได้ซื้อแล้วซื้อแล้วคันตรวจแล้วในราคาเนี่ยก็สิตรวจ
โอ้ ก็ได้ซื้อ แม่นี่ก็ซื้อกันเนาะ
เออ
อันได้ตรวจนี่มันก็ซื้อมาเป็นราคานี้มันบ่
โอ้ยขายหาหมื่นกว่ามัน
หาหมื่นหาหมื่นกว่าพุ่นนะพี่น้องบ่ต้องตรวจดอกเนาะ
โอ้ก็ตรวจแล้ว
ราคาสี่สิบห้ามาต่อเอา
ก็ตายนาทุกคนเลย
ตายนาเนาะ
เออ
ห้อยห้อยห้อยพิน
เออ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่ง เก้าหาเด้อพี่น้องเด้อ ตายนาน้ำกันพี่น้อง
ตายนาน้ำกัน
ว่าขายด่วนว่าซั่นไปต้องการพอพันเล่จักปีละอายุเพิ่น จักปีละ สามปีครึ่งเนาะ ขายด่วนเนาะ ผู้ใดต้องการด่วนๆโทรมาโหลดพี่น้องราคาเท่าไหร่ล่ะขายด่วนน่ะ สี่สิบห้าต่อ สูงร้อยหกสิบราคาสี่สิบห้า ต่อรองหลายๆเลยเนาะ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นชาโลเล่พี่น้อง เลือดห้าสิบบ่นี่ฮะ ชาโลเล่พี่น้อง เพิ่นว่าขายด่วน ราคาสี่สิบห้าเนาะห้อยหยังเราซื้อ ห้อยหยังเหรอ เบอร์โทรไหม ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสี่ แปดเจ็ดศูนย์เก้าพี่น้องขายด่วนผู้ใดสนใจเลยโทรมาด้วยพี่น้องเด้อ ห้อยหยังเราซื้อเฮา ห้อยไร่ทั้งใดบ้าน ทั้งผู้พันพี่น้องเพิ่นว่าพอพันก็ได้ว่าสั่นไปเนื้อก็ได้ ราคาสี่สิบห้านี่ต่อได้หลายเนาะ ต่อหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า
โทรมาเมื่อคืนนี่พี่
เพิ่นต่อรองก่อนเด้อ
หาพันขายบ่ได้
อืม ลูกผูโอ้ลูกผูลูกผูเนาะ ลูกผูพี่น้อง เล่
เท่าไหร่เนี่ยครับเอายน
สามสิบแปดห้าร้อย
รอดรอดบ่ได้หลายบ่
รอดได้อยู่ดอกวะ
เอาให้เก้าอี้ไผ่นี่นะ เก้าอี้ไผ่ คนนั่งกินเหล้า
สามหมื่นแปด กับห้าร้อย ราคาเพิ่นห้องไว้พี่น้อง
ไก่ ไก่ชิ้นแหน่ถึงชิ้นแหน่
เพิ่น
ก็ได้ค่าไก่
ต่อรองกันอยู่ เพิ่นยังคุยราคากันอยู่พี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งที่หลังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นคุยกันแล้วก่อน
โง่ครับโง่
เสื่องเป็นบ่ล่ะเนี่ย
อะไรครับ
เสื่องเป็นบ่ล่ะ
เครื่องได้บ้างสองร้อยกว่าตัวแล้วครับ
โอ้โห เสื่องสองร้อยกว่าตัวพี่น้องโอ้พอพันเนาะ
เบิดบ้านมีมันตัวเดียวนะก็สิว่า ครับ
พอพันพี่น้องลูกบางอย่างเลยพ่อเพิ่น
ห่วยจักลูกบักใดเด้อครับ
โอ้แต่มันถึงบุ้งจักพ่อเพิ่นเนาะเป็นโตเป็นโตเป็นส่งเสื่องเก่งอยู่เนาะ
มันหักเป็นตัวสี่นะ
อืมสูงเท่าไหร่เนี่ยฮะ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบพี่น้องพอพันเนาะ
ครับ
พอพันสุ
ราคาเนื้อเหรอครับ
เพิ่นเอามาขายราคาเนื้อพี่น้องหลายในราคาเพิ่น
ห้าหมื่นห้าพันครับ
ห้าสิบห้าเนาะ ห้าหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาไปสมอีกก็ได้มันมันได้มันได้ยักมันได้ยักปีอายุมันน่ะ
อายุมันสามปีนะครับ
โอ้สามปียังยังขี่เสื่องไปได้อีกเนาะ ยังเสื่องได้อีกเด้อพี่น้องราคาห้าสิบห้า ห้าสิบห้าพี่น้อง สูงร้อยหกสิบเพิ่นว่า หางลามหอดดิน ราคาห้าสิบห้า เป็นห้องราคาเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ยังต่อรองเลยเนาะ
เราเริ่มเลยครับ
ห้อยเน็ตเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ถือใจส่งฟรี
ผู้ใด ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาโลดพี่น้อง ต่อรองได้อีกอยู่เพิ่นว่าราคา ห้าสิบห้าพี่น้อง
ว่าไว้อยู่ใส่รักก็ต้องเอา
มือปากจอนนี่มุ่นน่ะเนี่ย
นี่พี่น้อง
ว่าอันป้าลูกน้อง
เป็นเป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวหน่อยพี่น้อง
อันกัดแม่น
อันก็เองกัดบ่ห้องจังซี่ สาวคือกันเนาะ สาวสูงเท่าไหร่ความสูง
ว่าสิบ่ร้อย เก้าเจ็ดเก้าแปดอยู่
ร้อยเศร้าเนาะเศร้าเศร้าเจ็ดเศร้าแปดพี่น้อง สาวทั้งคู่ฮะ เท่าไหร่ราคาเพิ่น
ราคาเช่าสองห้าร้อย
ตัวเท่ากันเนาะ
คู่นี่ห้าหมื่น
เศร้าสองหาร้อยราคาหาหมื่นสองตัวนี่
ต่อได้
ถ้ามันซื้อสองตัวนี่รุดได้หลายเนาะ ต่อรองได้หลายพี่น้อง เองกัดเพิ่นว่าพันเองกัด เองกัด มันเป็นไล่ไล่เศร้าสอง เศร้า
แปดสี่สิบแปด
ฮะ สี่สิบแปดบ่ สองตัวนี่
สี่สิบห้าท่าน
เนาะ
ห้องเปียตัว
เศร้าสองหาร้อยนึงเว้ยเนาะ
ขนาดห้องแล้วห้องเป็นตัวก็ยังถือแล้ว
ยังถืออีก
ตีคู่ยังสูงกันไปอีกบัดถ้าได้ไปส่งนครพนม
ยังยัง
อืม
เก้าสองห้าร้อยตัวละเก้าสองห้าร้อย
ตัวละเศร้าสองหาร้อยมันก็เป็นสี่สิบห้าตัวเนาะมันหมดสี่สิบแปดเด้
เออมันต่อผิดเราผิด
มันต่อผิดก็ก็ก็ผิดพี่น้อง ถ้ามันซื้อขายจริงๆก็บ่ฮอดดอกสี่สิบห้าเนาะราคาต่อรองได้ ห้อยแผงเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่พี่น้อง
ผู้ใดมักเลขสี่มาพี่
นี่
ได้ขายแต่อยู่พุ่น
ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาพี่น้องเพิ่นว่าซื้อจริงๆบ่ฮอดดอกราคาคือห้องไว้นะ
ซื้ออีหลีกับบ่ฮอดดอกราคานี่หันราคาส่งกับฮอดอยู่
โอ้บวกส่งเนาะ
บวกค่าน้ำมัน
มันของงัวดำมันมักอยู่เนาะมันคนดำบ่มัก
โอ้ยให้มาโหลดได้ผมห้องสิบเก้า
อืม
จริงๆก็ได้
อืม เป็นงัวสาวพี่น้อง แต่ว่าเครื่องบ่ดำเด้อพี่น้องเด้อ
เออเครื่องพาเครื่องพา
เครื่องพานะเครื่องอมเนาะ
เครื่องอมเครื่องอม
เครื่องอมพี่น้อง เป็นแม่นางสูงเท่าไรความสูง
สูงร้อย
สูงร้อยเศร้าเท่าไหร่ ร้อยสามหรือเศร้า วัดมันดีๆด้วยกามึงดู
บ้านท้ายร้อยร้อยสามสิบ
ร้อยสามคนที่ เพิ่นว่าสูงร้อยสามสิบพี่น้อง
ท้ายนี่เด้
สูงเพิ่นว่าสูงร้อยสามสิบ ราคาอยู่เศร้า
บ่ฮอดบ่ฮอดเก้าพันห้า
โอ้ราคาเก้าพันหาพี่น้องสิบเก้าสิบเก้าหาร้อย
ฮู้ คาดว่าอันดำหน้าแล้วนี่ได้สม
เนาะยังยังหน่อยอยู่ด้วยพี่น้องเด้อท่านได้พร้อมผสมเลยราคาสิบเก้าห้าร้อยราคาเนี่ยยังลดได้อีกเด้เนาะ
ขันใกล้
มันใกล้จังหน่อยส่งฟรีพร้อมมันใกล้เนาะต่อรองได้ยังลดได้อีกพร้อมมันใกล้ส่งฟรีพร้อมด้วยพี่น้องเด้ออืมของหอยซิดเนาะเบอร์โทรเขาจำได้บ่ล่ะเบอร์โทร
โอ้
ศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
แปดเก้าหนึ่งสี่
แปดเก้าหนึ่งสี่แล้วพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องพิกัดอยู่แถวพังโคนนี่แหละพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ใครๆ
ทึกลี่
เลือดเลือดยี่ห้า
เลือดยี่สิบห้าสายขุน
สายคุณ
สูงเท่าไรความสูง
เมตรยี่สิบห้า
ความสูงร้อยยี่สิบห้าพี่น้องเป็นเล่เด้อพี่น้องเด้อตัวผู้เพศผู้
ตัวผู้
ผู้เพศผู้พี่น้องพี่น้องราคาเพิ่นเด้
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อได้
ต่อรองได้ซาโลเล่พี่น้องเลือดยี่สิบนี่ก็แม่นเนาะ
นี่ก็แม่นนี่
นี่ก็สายขุนคือกันพี่น้อง
คุณคือกันเลขกัน
เล่คือกัน
ความสูงเมตรเท่าเมตรเท่า
ตัวนี้เม็ดเศร้าความสูง
เมตร
เม็ดเศร้าอายุเพิ่นก็สิประมาณปีกว่าๆเนาะ
ปีนี้
ราคาอยู่เท่าไหร่ราคาเพิ่น
ราคาสิบแปดห้าร้อย
ราคาหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทพี่น้องราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อตัวแดงนี่ก็แม่นเนาะอืมมีสองตัวนี่บ่
มีสองตัวเลย
เหลือสองตัวนี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ราราคาสิบเท่าไหร่ฮัทเศร้า
สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยตัวนั้น
เจ็ดพันห้า
สิบเจ็ดบ่
สิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้องราคามาต่อเด้อพี่น้องเด้อห้อยเฟื่องห้อยมาแม่น้อย
ห้อยลิตรว่า
ห้อยลิตรว่าลิตรห้อยเฟื่องนั่นดองมันตัวพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
สี่สามสองแปด
สี่สามสองแปดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง
บ้านนี้พยาบ้านถ่ายญี่ปุ่นสองชุดผู้เดียวน้องเฮ้ยยุยเมื่อสองตัวกับสองชุดน้องเฮ้ย
เอาหมองสุดเด้อเอาสองพันสองชุดล่ะ
เอาสี่ไป
บ่รอดบ่ครับบ่รอดครับบ่รอดรอดบ่ได้
ตู้หากันตู้หากัน
ทุนมันสองพันแล้วผมบ่ได้หัวบ่ได้บังหยังเอาไปได้เอาไปดีเลยบ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้ผมประกันนี่
ยังบ่ทันบ่
พันสามตัวนั้น
เพิ่นจะได้สอง
เออตัวนี้มันดีกว่าตัวนั้นหลายเด้
โอ้ยมีแต่เขา
เป็นลี่บ่พอรอดสองพันผมขายได้
เพิ่นจะได้สองพันพี่น้อง
พันห้าก็รอดบ่ได้
โอ้เป็นงัวเถอะ
ก็บ่ได้ครับ
งัวเถอะ
ตอนเล่ผมขายยากได้ผมได้ผม
แก่
ได้สองร้อยได้ตัวนั้นก็ได้สามร้อย
ได้สองพันแปดแปดจ่อยพันเจ็ดพันแปด
ไป
เพิ่นขายง่ายเพิ่นขายง่าย
เอาสองพันร้อย เอากำไรร้อยเดียว
เพิ่นขายง่ายเนี่ย
กำไรร้อยเดียว
บ่รอดมา
บ่บ่รอดครับ
ขายของง่ายเพิ่นนี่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 
บ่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 รอดจะได้ก็บ่รอดสองพัน มันก็มาสองพันเลยโอ้จะไปเห็นมันรอด
ได้สิบสอง เนาะ
เออแต่เงินแต่เงินห้าร้อยนี่สองตัวนี่
โอ้ยก็ได้เอาละเอาสิไปเจ็ดร้อยเด้อ
บ่บ่ได้
เจ็ดร้อย
ผมก็เป็นคนขายยากวันนั้นผู้ขันผมผู้ เพื่อนไหนพันเจ็ดเป็นเจ็ดร้อย ไปได้สองพันเจ็ด โอ้ยมันบ่ได้ซื้อมาสองพันเร็ว
ซื้อสูงซื้อสูงพี่น้อง
เกินทื่นนี่เลยที่
เออขอกำไรแล้วร้อยเดียวไปไปนั่น
ขอค่ารถแดง
ขอกำไรร้อย
ค่าไปข่อยดีข่อยก็ลุกตัว ให้เจ้าทำผมเนาะ เออ ซื้อน้ำเหล้าสองพัน
บวกเราต้องได้ติ บวกเราพร้อมบวกเราพร้อม
ไปจ้อยร้อยเดียวก็ได้
จะบวกแต่ค่ารถด้วยนะบวกเราด้ำติ
เข้าใจครับเข้าใจ แต่ว่าที่จะไหนเป็นเก่าเมื่อเมียกัน
มันนั่นบวกเราใส่น้ำพร้อมได้พี่น้องตีราคางัวค่าเราค่ารถ มันเลยแพงขึ้นถ้ามาตลาด
เออ
สิบสอง
แต่ว่ายื่นที่ประเทศประเทศ
บ่ได้ บ่ได้
มันยังต่อกันอยู่พี่น้องคือสิได้กันอยู่ดอกเพราะมันห่างกันขาดกันสามร้อยนึง ประกันท้องเนาะแต่ว่าบ่ประกันลูก สูงร้อยเศร้าหาหรือสามสิบ
สามสิบห้า
โอ้สามสิบกว่าที่พี่น้องความสูง
ขายเท่าไหร่ก็ได้ ขายเท่าไหร่
เป็น เป็นแม่สาวหรือแม่ได้ลูก ได้ลูกก็ไปนี่ โอ้ลูกหนึ่งเนาะ ลูกหนึ่งพี่น้อง ลูกหนึ่งความสูงร้อยสามสิบกว่าเพิ่นว่า ลูกหนึ่ง
ราคาพันลงมาใช่
ราคาเด้บัดนี้ราคา ทั้งหมด ราคาห้องเวลาเลย
รอสามพันเท่าไหร่ รอสามพันเท่าไหร่
โอ้ราคาสองหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้อง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
นี่แดงมันเครื่องแดง
เครื่องเครื่องอมนิดหน่อย
เครื่องอมจังหน่อย
อมนิดหน่อย
อมเครื่องเนาะ
เศร้าหาห้าร้อยราคา แต่ว่ามีลูกเนาะเพิ่นว่าสมแล้วล่ะแต่สมแล้วแต่ว่าบ่ หันบ่เราบ่ประกันบ่ได้ตรวจ ราคาเศร้าหาห้าร้อยของห้อยท็อปเนาะ เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
ห้าสามหกหก
ห้าสามหกหกพี่น้องเด้อทางบ้านเรือเพิ่นล่ะพี่น้องทางว่านอน ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งพี่น้อง แม่พี่น้อง
ซื้อขายซื้อมาได้นี่
ข่อยบ่เคยซื้อคนสิร่องไปบ่คือซื้อลูกข่อยสิว่าจังได
นี่ไงนี่ซื้อน้ำเขานี่ ซื้อน้ำ
เอาซื้อ
แบ่พี่น้อง
เฮ็ดใบมาโลด
เอาสองพันเอารถนั่นแหละ
เฮ็ดใบเฮ็ดใบ
มันลุกซื้อกายเลยโอ้ยหมูจักน้ำดอกได้แบบเนาะ
นี่ราคายหมดนี่ผู้ซื้อ
เป้าขายติ
บ่เคยซื้อ
เอาเจ็ดร้อยเนี่ยเสียเงินสองร้อย
ว้ายมันเจ็ดมาแปดเองเอ้า
แบ่
เจ้าแล้ว จะมีมนดาเจ้าแล้ว
มันได้เฮ็ดเฮียนนี่นอนพุ่นบอกเขาว่า
สี่โลเฮ็ดเฮียนให้มันหลังหนึง อันนี้พญาแบ่พี่น้อง
เขาเอิ้นพันหยังนี่เขาเอิ้นพัน
บ่บ่ บ่มันบ่กับแองโกนะมีสองบ่เท่านั้นเนาะ
บ่มันรุ่นนั่น
อันนี้พ่อพญาเพิ่นตัวนี้
ข้าวเร็วเมียน
ข้าวเดียวข้าวเดียวเบิด
เอากินก็ได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย เอาแข่งกันรถกับวัวนี่ไป
เอา
เอาแม่
บ่ มันลุก
ซุ่มนี่ตัวซุ่มอยู่ในทานไฟสายแม่นบอก
นี่แหละนี่แหละซุ่มนี่แหละซุ่มนี่แหละ
มันมีหลายซุ่ม
ซุ่มทานไฟสาย
มีแพะมีแกะมีแพะ
อันเดียวกันเหรอ
มันเป็น
อันเดียวกัน
ซุ่มนี่บ่ซุ่มอยู่ในทานไฟสาย
นี่แหละซุ่มนี่แหละตาห้าแพะนี่แหละห้าแพะเอิ้นห้าแพะ
เอาอีก
มันมีแพะมีแกะมีแพะมันเป็นจังไดกัน
อันเดียวกัน
เจ้าขึ้นฮอดเจ้าจะนำไปเอามันข่อยบ่เอาไปเฮ็ดเอาไปข่อยเอาไปสู้เขาถ่ายรูปมันจะเข้า
ซื้อไปถ่ายรูปมันจะบ่ได้ไปพากันไปเผาทานซะบ่ต่อไป
บ่แม่น
ฮะ นั่งเบิดอะไรตายยาได้บ่รอดแพ้
บ่มันสิไปเผาด้าน
ต่อไปเห็นหลายคนได้ได้ห้อยหนีไปเผาทาน
เสียวไปเผาเดี๋ยวไปเผา
บ่ นั่งกอดเข่าอยู่เบิดอะไรตายอยากบ่ได้ขายเนาะอยู่จังได แกไปแกมาซื้อแต่น้ำมันมันบ่ เติมแต่น้ำมันไปอย่างเดียวแกไปแกเมื่ออยู่
นั่นนั่นลง
ฮะ เราสิอยู่อีกสองปีพุ่นเศร้าจังได เราว่าขออีกสองปีจะทำให้บ้านเมืองเจริญกว่านี้แล้วว่า
ไว้ล่ะ
เอาพันพ่อลุงประยุทธ์เท่าไหม
โอ้ย
เออลุงประยุทธ์ลุงตู่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากลุงตู่ไว้
แปดปีเฮ็ดหยัง
เพิ่นว่าอันนั้นและอีกขออีกสองปีจะทำให้บ้านเมืองเจริญกว่านี้แล้วว่าลุงตู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นซื้อกันแล้วพี่น้อง แล้วเพิ่นกำลังเงินนับเงินอยู่ไปสวนทางเพิ่นสิหลงทาง
ทีนึงเอาอยู่บ่เงินใบพันกันบ่ไปร้อยก็สิเก็บไปที่คน มันแตกมันสิบสี่
อีหนาเด่นพี่น้องหนาเด่นหนาดัง ต้องนี่เป็นงัวเนื้อพี่น้อง นี่แต่งัวเนื้อเด้อพี่น้องมื้อ แม่ห้อยก็ยืนสับลาบอยู่มันก็ได้ขายพี่น้องมันราคาจังได๋ งัว มันขายบ่ออก เขาเจ้าก็ซื้อแต่งัวเนื้อไปไปเฮ็ดเนื้อแต่ว่างัวเลี้ยงก็บ่ค่อยมีคนมาหายางเบิ่งเด้อพี่น้อง ที่สายบ้างก็สับลาบอยู่ที่เก่า อันนี้ก็เล่ ชาโลเล่ สายเล่สายขุน แต่ว่าเจ้าของมันบ่อยู่ ฟังนี่เพิ่นงัวไทย งัวไทยแม่ลูก ขายแล้วไปหัวหน้านี่
ยังครับ
ยังเนาะ จักบาทนะแม่ลูกนี่
ไม่รู้สิบแปดครับ
หมื่นแปดพี่น้องราคาหมื่นแปด ลูกตัวผู้อย่างดี
ลูกสีแดง
ลูกสีแดงราคาหมื่นแปดมาจากตัวละหมื่นนี่
มันนี้เอามาสี่
สี่ตัวเนาะ
ครับ
ขายจากตัวบ่ล่ะ
ตายแล้วสอง
ขายสองยังสอง
ยังแต่แม่ลูก
ยังแม่ลูกนี่เนาะ ราคาสิบแปดพี่น้องอันนี้อันนี้แม่นึงเนาะ แม่ม่านบ่นี่
ม่านครับ
ม่านยังไว้ล่ะนี่ สมยังไว้ โอ้นี่พี่น้องเพิ่นสมไว้ ช็อกโกแลตเนาะ สมได้จังมือเลย
ได้สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนพี่น้อง สมฟอช็อกโกแลตไว้ งัวได้ลูกตั้งตัวเขาจะเก่า
ก็ได้ลูกสองตัว
เขาได้ลูกสองเนาะสามไม่ท้องนี่เนาะ สูงความสูงสิประมาณเท่าไหร่ ร้อยสามบ่ ประมาณนี้เนาะ ร้อยสามพี่น้อง ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ ราคาเพิ่น
เก้าสามครับ
ราคาเศร้าสามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ โทรมาสอบถามเพิ่นพี่น้องห้อยเพชรเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อห้อยเพชรผู้ใดสนใจก็ โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง เป็นควายเป็นงัวเลี้ยงอยู่พี่น้องงัวเลี้ยงอยู่ เอาพี่น้องมาฟังพี่แม่สาวหน่อย เอาไปเราห้อยอุดนี่ บ่ฮู้เนาะ บ่ของบ่อยู่พี่น้องของคนบ่อยู่ ห้อยแก่บ่แม่สาวหน่อย